ทำนุบำรุงพระพุทธศาสนาสร้างสรรค์วัดวาอารามให้รุ่งเรืองบำเพ็ญกิจสืบเนื่องกับชุมชนสงเคราะห์ผู้คนทุกชนชั้นวรรณะเจริญธรรมท่านผู้ชมผู้ฟังที่อยู่ทางบ้าน ก็ วัดนี้อาตมาภาพพระไพศาลประชาธรพบโชคติสะวังโสเจ้าวาดวัดห้วยปลากั้ง ก็ทุกคนได้เห็นบริบทของโรงพยาบาลวัดห้วยปลากั้งเพื่อสังคมก็จะรู้เลยว่า มีการเปิดรักษาพยาบาลในวัดขึ้นสร้างโรงพยาบาลขึ้นมาในวัดเป็นโรงพยาบาลขนาดหนึ่งร้อยยี่สิบเตียง ก็ แต่ปัจจุบันให้การรักษาพยาบาลด้านเวชกรรมไปกลับกับทุกคนคนใดก็ได้ในบริเวณที่รอบข้างวัดหรือ ในจังหวัดเชียงรายมารับใช้บริการที่นี่ที่นี่จะมีคลินิก อายุรกรรมคลินิกทันตกรรมแล้วก็ดูแลผู้ป่วยติดเรื้อรังติดเตียงเราดูแลผู้ป่วยนี้แต่วัดนี้ ขีดความจำกัดสามารถของโรงพยาบาลก็คือรับผู้ป่วยไว้ ในด้านอายุรกรรมถ้าเป็นหนักๆเราก็จะส่งต่อไป ด้วยความเห็นความเหลื่อมล้ำต่ำสูงของระบบสาธารณสุขจึงจัดการให้สร้างโรงพยาบาลวัดห้วยปลากั้งเพื่อสังคมขึ้นเพื่อแบ่งเบาภาระของทางราชการและอำนวยประโยชน์อำนวยสุขให้แก่ประชาชนผู้ได้รับความเจ็บป่วยจึงเปิดการรักษาพยาบาลวันหนึ่งประมาณสามร้อยรายที่ผู้คนจะใช้บริการโรงพยาบาลโรงพยาบาลนี้เปิดมาได้สามปีแล้วขึ้นปีที่สามก็ประชาชนเริ่มรู้จักแล้วก็ได้ช่วยเหลือประชาชนหลายแสนคนแล้วโรงพยาบาลวัดห้วยปลากั้งเพื่อสังคม มีแพทย์อยู่แพทย์อยู่สองพยาบาลอยู่ประมาณสิบห้าคนแล้วก็ช่วยกันดูแล รักษาพยาบาลตาม หน่วยต่างๆจุดต่างๆดูแลประชาชนที่เข้ามาขอรับบริการ ก็ ผู้ป่วยที่มาก็จะเป็นอายุรกรรมโรคท้องถิ่นก็จะเป็นโรคปวดโรคเจ็บโรคผิวหนังอย่างนี้เป็นต้นอุบัติเหตุก็มีเยอะที่มาใช้บริการที่เรา สำหรับ อย่างที่รู้กันว่าโรงพยาบาลนี้เป็นโรงพยาบาลรักษาฟรี สโลแกนก็คือมีครบทุกห้องไม่มีห้องเดียวห้องจ่ายเงิน ก็คือทุกคนมารักษาพยาบาลฟรี ฉะนั้นวันโอกาสวันสำคัญวันดีหรือใครต้องการทำบุญกับโรงพยาบาลก็ติดต่อวัดห้วยปลากั้งเพื่อบริจาค ถุงมือทางการแพทย์ วัสดุทางการแพทย์ฉีดยายาหรือเวชภัณฑ์ต่างๆร่วมกันบริจาคที่วัดห้วยปลากั้ง อำเภอเมืองจังหวัดเชียงราย อำนวยอวยพรอวยผลให้ทุกคนทุกท่านที่มาเป็นผู้ป่วยก็ดีผู้ใช้บริการก็ดีผู้ที่ได้รับฟังก็ดีอำนวยอวยพรอวยผลให้ทุกคนทุกท่านให้พ้นทุกข์พ้นโศกพ้นโรคพ้นภัยพ้นเคราะห์เสนียดจันไรอุปสรรคใดๆจงมาลายหายสิ้นคิดสิ่งใดสมความมุ่งมั่นปรารถนาดังแก้วสารพัดนึกทุกประการนั้นเถิด